สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือใหม่อีกหนึ่งเล่ม คู่มือโปรแกรม GeoGebra โปรแกรม GeoGebra เป็นโปรแกรมที่ อนุญาตให้ใช้งานได้ฟรีนะจะติดตั้งในคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือ ใช้เป็นแอปพลิเคชันในระบบ Android iOS ก็ได้นะ นะเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ GeoGebra นะดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่อง พี ซี ได้เลยนะ ถ้าในโทรศัพท์ก็ไปเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็ลงกันนะ ในหน้านี้นะเป็น หน้าจอของ GeoGebra Classic ห้า ติดตั้งบนเครื่อง พี ซี ภาพนี้ก็เป็น GeoGebra Classic เนี่ยบางทีก็เรียกว่า GeoGebra Classic หก ติดตั้งบนเครื่อง พี ซี เหมือนกันนะ หนังสือคู่มือ GeoGebra นะสามารถไปซื้อได้ที่ Meb Market นะเป็น e-book นะทีนี้ก่อนไป หน้าถัดไปก็มาดูครับว่า GeoGebra ที่อยู่ใน iPad กันนิดหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ GeoGebra บน iPad นะมีเมนูให้เลือก เขียนกราฟนะ พลอตกราฟสามมิตินะคำนวณหรือคำนวณค่าความน่าจะเป็นนะ การใช้ไอคอนต่างๆนะลูกศรพลอตจุดเส้นตรงระหว่างจุด มีจุดสองจุดหาเส้นตรงผ่านนะ กำหนดจุดสามจุดวาดรูปสามเหลี่ยมนะ กำหนดจุดศูนย์กลางรัศมีวาดรูปวงกลม เนื้อหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ จะพูดถึงไว้ในคู่มือโปรแกรม GeoGebra นะ ลองมาใช้อย่างง่ายๆกันนะ หนึ่ง บวกสองเห็นไหมเป็นสามละ แต่ว่าในคลิปนี้ไม่ได้มาสอน GeoGebra โดยตรงนะอันนี้ก็ให้เห็นว่าหน้าจอ GeoGebra บน iPad เป็นยังไงนะอ่ะกลับไปดูเนื้อหาในหนังสือกันนะถ้าใครสนใจหนังสือก็ไปที่ร้านหนังสือ Meb Market นะมีหนังสือเกี่ยวกับ คณิตศาสตร์โปรแกรมสำเร็จรูปอีกหลายเล่มนะไปลองเข้าไปดูกัน ในหนังสือคู่มือ GeoGebra นะมีอะไรบ้างในบทที่หนึ่งนะจะพูดถึงความสามารถทั่วไปให้เห็นนะ ตัวอย่างเช่นนะ กำหนดสูตรฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันหนึ่งตัวแปร ฟังก์ชันสองตัวแปรเรียกใช้งานนะ หรือนะตอนนี้นักเรียนม หก กำลังเรียนเรื่องตัวแปรสุ่มทวินามก็สามารถกำหนดสูตรตัวแปรสุ่มทวินามได้นะ ส่วนเรื่องบวกลบคูณหารนะเครื่องคิดเลข ทำได้หมดเลยไม่ต้องห่วงนะก็เลยยกตัวอย่างนิยามสูตรฟังก์ชัน หนึ่งตัวแปรสองตัวแปรให้เห็นนะอันนี้เป็นตัวอย่างในบทที่หนึ่งในบทที่สองเนี่ยการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม GeoGebra ก็พูดตั้งแต่นะติดเข้าไปใช้โปรแกรมนะโปรแกรมวางไว้ที่ไหนนะ ติดตั้งแล้วนะเปิดโปรแกรมทำไงก็พูดถึงการใช้โปรแกรม GeoGebra นะพูดไว้ในบทที่สองเนี่ย ตัวอย่างเช่นนะพอเปิดเข้ามาครั้งแรกก็จะอธิบาย นะ สภาพแวดล้อมหรือ Windows ของ GeoGebra อย่างเช่นนะ ชื่อโปรแกรมเมนูบาร์ไอคอน command ต่างๆนะ หรือถ้าใครจะนะ sign in เป็นนะ user ของ GeoGebra ก็สามารถสมัครจะได้มี Account เป็นของตัวเอง แล้วก็มี เรียกว่า iCloud เก็บข้อมูลตัวเองได้นะ ก็จะแนะนำไว้ในบทที่สองนะ ตรงนี้อ่านหนังสือกันนิดนึงนะ GeoGebra เนี่ยมี หลายเวอร์ชันนะ GeoGebra Classic ห้า GeoGebra Classic หกนะ GeoGebra Classic Online เนี่ยหมายถึงว่าใช้งานบน พี ซี ไม่ต้องติดตั้งก็ใช้งานได้นะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันบน iPad นะ ก็จะกล่าวถึงไว้ในบทที่สอง ในบทที่สามนะสอนเรื่องการเขียนกราฟในสองมิตินะไอคอนของการเขียนกราฟนะพลอตจุดกำหนดจุดสองจุดหาเส้นตรงผ่านทำนองนี้ สอนการเขียนกราฟในสองมิติไว้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในบทที่สามนะสภาพแวดล้อมการทำงานหมายเลขหนึ่งนะ กำหนดสมการอิงตัวแปรเสริมนะกำหนดค่า t นะ เขียนกราฟสามารถปรับค่า t ได้นะ ในบทที่สี่นะสอนเรื่องการเขียนกราฟในสามมิตินะ เมนูบาร์ต่างๆไอคอนต่างๆในการเขียนกราฟสามมิตินะสามารถใช้ เมนูบาร์ไอคอน command หรือกำหนดสูตรเองก็ได้ก็จะอธิบายไว้ในบทที่สี่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งหน้าของบทที่สี่นะมีเมนูต่างๆในการทำงานนะ เปรียบเทียบให้เห็นว่าเมนูที่เห็นในคอมพิวเตอร์ พี ซี กับเมนูที่เห็นใน GeoGebra Classic Online หรือแม้แต่บน iPad ทำงานเหมือนกันนะอาจจะวางตำแหน่งต่างกันนะแต่ทำงานเหมือนกันแปลว่าคู่มือนี้ใช้ได้ทั้งบน GeoGebra บน พี ซี ก็ได้ GeoGebra บน iPad ก็ได้นะ ในบทที่ห้านะการเรียนระดับอุดมศึกษาก็จะมีกราฟในระบบพิกัดเชิงขั้ว อันนี้ก็ต้องแยกมาต่างหากว่าการเขียนกราฟในระบบพิกัดเชิงขั้วกำหนดยังไง ในวิชาแคลคูลัสนะกราฟรูปหัวใจนะ กราฟรูปกลีบกุหลาบ นะ กราฟรูปเลมนิสเคตนะมีเรียนกันในวิชาแคลคูลัส ก็สามารถเขียนได้ ในบทที่หกเนี่ยคำสั่งต่างๆและการใช้งานเบื้องต้นนะอันนี้ก็จะสอนคำสั่ง ที่มีใน GeoGebra นะคำสั่งที่มีอยู่แล้วนะ และเราสามารถกำหนดสูตรฟังก์ชันใช้งานเองได้ด้วย การคำนวณของ GeoGebra นะจะแสดงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้หรือแสดงเป็นทศนิยมก็ได้โดยใช้ไอคอนนะ สัญลักษณ์นะเท่ากับหรือเท่ากับ แบบเนี่ย สมมูลกันก็ได้เนี่ยสัญลักษณ์มันจะอธิบายไว้ในหนังสือนะว่าแสดงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้แสดงทศนิยมก็ได้เนี่ย กล่าวคือก็แสดงค่าเป็นสูตรก็ได้ นะ แยก factor กระจายสูตร integrate เป็นสูตรได้ในความหมายเนี่ย ในบทที่เจ็ดนะก็แนะนำว่าคำสั่งต่างๆใน GeoGebra สามารถนำมาเขียนเป็นโปรแกรมได้รวบรวมคำสั่งมาแล้วก็เขียนเป็นโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมอาจจะเป็นหลายๆบรรทัดต่อเนื่องกันนะ หรือ สูตรสูตรเดียวก็เป็นโปรแกรมได้นะ ต่อไปบทที่แปดก็เป็นประยุกต์ใช้งานนะการคำนวณระดับม.ปลายนะ หารากยกกำลังล็อกฟังก์ชันตรีโกณนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในหน้า นะ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ของบทที่แปด ประยุกต์การคำนวณเกี่ยวกับเมทริกซ์ นะ determinant inverse นะบวกลบคูณหารเมทริกซ์ก็ GeoGebra ก็ทำได้ ในบทที่เก้า การคำนวณระดับอุดมศึกษานะ แคลคูลัสหนึ่ง สอง สามแคลคูลัสขั้นศูนย์คำนวณได้หมด สมการเชิงอนุพันธ์หาผลเฉลยได้ นะวิเคราะห์เชิงตัวเลขทำได้นะ พีชคณิตเชิงเส้นนะ แมทริกซ์เชิงตั้งฉากนะ row epsilon matrix ทำได้แน่นอนสถิติและความน่าจะเป็นนะทำได้แน่นอนขนาดต้องแยกเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ GeoGebra นะ บางคนก็มีหนังสือแจกฟรีไว้แล้วนะ คณิตศาสตร์ขั้นสูงเนี่ยทำได้แน่นอน อันนี้ก็เลยยกตัวอย่างเป็นระดับอุดมศึกษาเลยหาผลการแปลงลาปลาสแปลงไซน์ได้อะไรหนึ่งส่วน s กำลังสองบวกหนึ่ง ถ้าแปลงไปได้ก็ต้องแปลงกลับได้ inverse Laplace transform ในบทที่สิบนะโปรแกรม GeoGebra สามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสถิติได้นะค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนง่ายมากนะ สถิติวิเคราะห์ช่วงความเชื่อมั่นทดสอบสมมติฐานยังทำได้เลยนะก็สามารถดูได้ในบทที่สิบนะแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสถิติเป็นเรื่องใหญ่มากจนทั้งแยกเป็นหนังสือต่างหากได้หนึ่งเล่ม นะสนใจก็ไปดูได้ นะอันนี้ก็เป็นเมนูของการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสถิตินะนักเรียนม.ปลายอาจจะไม่รู้จักว่า Z test คืออะไร T test คืออะไรนะ แต่นิสิตระดับปริญญาตรีเนี่ย ก็ต้องตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ควรใช้ Z test เมื่อไหร่ควรใช้ T test โปรแกรม GeoGebra ก็วิเคราะห์ได้ด้วยนะ คู่มือโปรแกรม GeoGebra นะสรุปโดยรวมก็คือเป็นเครื่องคิดเลขฟรี ใช้งานได้ครอบคลุมทุกวิชา Calculus Differential ความน่าจะเป็น Numerical Linear Algebra นะ Number Theory ทำได้หมดเลยนะ งั้นระดับมัธยมศึกษาไม่ต้องห่วงทำได้ครบ นะ อันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะ สนใจหนังสือต่างๆเกี่ยวข้องกับแคลคูลัสสถิติ สมการเชิงอนุพันธ์ การใช้ซอฟต์แวร์คำนวณค่า นะ ไปที่ร้าน เมปมาร์เก็ต นะมีหนังสือเป็น อีบุ๊กให้เลือก ก็ขอจบนะการแนะนำหนังสือคู่มือโปรแกรม GeoGebra สวัสดีครับ